ค่ะสวัสดีนะคะนักเรียนคะวันนี้ มาเจอกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะ พบกันในเรื่องของการบวกจำนวนคละนะคะอ่ะ มันก็จะ มีขั้นตอนเพิ่มขึ้นจากการบวกเศษส่วนธรรมดานั่นเองนะคะ แต่ก็ขั้นตอนแล้วก็หลักการก็จะเหมือนกันเลยอ่ะมาดูที่ข้อหนึ่ง นะคะ ตัวตั้งเป็น จำนวนนับคือห้า บวกตัวบวกคือจำนวนคละคือจำนวนสามเศษสามส่วนแปดนะคะอ่ะ ในที่นี้ ให้เราเปลี่ยนรูปของจำนวนคละเป็นรูปของในรูปของเศษเกินนะคะ ก็จะได้เป็น จำนวนห้าบวกกับเศษยี่สิบเจ็ดส่วนแปดนะคะ นักเรียนคงจำได้อยู่ว่าจำนวนนับนั้นมีส่วนเป็นหนึ่งใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะหมายถึงว่าเป็น เศษห้าส่วนหนึ่งบวกกับเศษเจ็ดส่วนยี่สิบแปดนั่นเองนะคะนะ อ่ะ ต่อมา สังเกตที่ตัวส่วนคือส่วนหนึ่งกับส่วนแปดเอ่อ จะสังเกตได้ว่าแปดเป็นพหุคูณของหนึ่งก็คือเราจะสามารถ ทำส่วนหนึ่งให้กลายเป็นส่วนแปดได้ง่ายใช่ไหมคะ อันนี้ เราจะเปลี่ยนรูปแค่หนึ่งจำนวนนะคะคือตัวตั้งส่วนตัวบวกนั้นจะจะคงไว้เหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้ว่าเป็นเศษห้าส่วนหนึ่งคูณเศษแปดส่วนแปดนะคะ บวกกับเศษยี่สิบเจ็ดส่วนแปดนะคะ ก็จะเท่ากับ เศษสี่สิบส่วนแปดบวกกับเศษยี่สิบเจ็ดส่วนแปดนะคะ จะเท่ากับเศษหกสิบเจ็ดส่วนแปดให้เปลี่ยนรูปของเศษเกินเป็นจำนวนคละก็จะเท่ากับจำนวนแปดเศษสามส่วนแปดนะคะ ก็นำไปตอบได้เลยนะคะ ต่อมาข้อสอง ตัวตั้งเป็น จำนวนคละตัวบวกเป็นเศษส่วนนะคะ ธรรมดา อ่ะ ให้เราแปลงจำนวนคละ ให้เป็นเศษเกินนะคะ ของตัวตั้งตัวนี้ก็จะกลายจำนวนหนึ่งเศษห้าส่วนสิบสองก็จะเท่ากับเศษเจ็ดส่วนสิบสองนะคะอ่ะ ต่อมา จะได้ว่าเป็นเศษสิบเจ็ดส่วนสิบสองบวกกับเศษเจ็ดส่วนยี่สิบสี่ให้สังเกตที่ตัวส่วนนะคะ มีส่วนสิบสองกับ ยี่สิบสี่ อันนี้ จะสังเกตได้ว่ายี่สิบสี่เป็นพหุ เป็นพหุคูณของสิบสองนะคะ ให้เรา นำจำนวนนับมาคูณทั้งตัวเศษเอ้ยมาคูณตัวส่วน แล้ว เออ ให้ให้นำ ให้นักเรียนพิจารณาหาจำนวนนับมาคูณตัวส่วน สิบสอง ให้เท่ากับส่วน ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ก็จะได้ว่าเป็นเศษ สิบเจ็ดส่วนสอง คูณเศษ สองส่วนสอง บวก เศษ เจ็ดส่วนยี่สิบสี่ จะเท่ากับเศษ สามสิบสี่ส่วนยี่สิบสี่ บวกเศษ เจ็ดส่วนยี่สิบสี่ เท่ากับเศษ สี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ นะคะ เศษเกินให้แปลงเป็นจำนวนค้าก็จะเท่ากับจำนวนหนึ่งเศษ สิบเจ็ดส่วนยี่สิบสี่ค่ะ ข้อสาม อันนี้ตัวตั้งเป็นจำนวนค้าตัวบวกเป็นจำนวนค้าก็คือการบวกจำนวนค้าด้วยจำนวนค้านะคะ พิจารณาจำนวนค้า ทั้งสองจำนวนนี้ให้ เปลี่ยนรูปจำนวนค้าเป็นรูปของเศษเกินนะคะ ก็จะได้ว่าจำนวนสองเศษสองส่วนห้าเท่ากับเศษสิบสองส่วนห้าและจำนวนหนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนสิบห้าจะเท่ากับ เศษยี่สิบหกส่วนสิบห้านะคะ อ่ะ ต่อมา ก็จะได้เป็นเศษสิบสองส่วนห้าบวกกับเศษยี่สิบหกส่วนห้าให้สังเกตที่ตัวส่วน จะได้ว่า สิบห้าเป็นพหุคูณของห้านะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้น ตัวส่วนห้าเราจะ คูณด้วยสามทั้งตัวเศษและตัวส่วนถึงจะเท่ากับส่วนสิบ ส่วนสิบห้าใช่ไหมคะก็จะได้ว่าเป็นเศษสิบสองส่วนห้าคูณเศษสามส่วนห้า เท่ากับเอ้ยบวกนะคะบวกเศษยี่สิบหกส่วนห้าเท่ากับเป็นเศษสามสิบหกส่วนสิบห้าคูณ เศษยี่สิบหกส่วนสิบห้านะคะ เมื่อส่วนเท่ากันแล้วให้บวกเฉพาะตัวเศษใช่ไหมคะจะได้เป็นเศษสามสิบหกบวกเศษยี่สิบหกเท่ากับเศษหกสิบสองตัวส่วนคือส่วนสิบห้า อันนี้เป็นเศษเกินให้แปลงเปลี่ยนรูปเป็นจำนวนค้าก็จะเท่ากับจำนวนสี่เศษสองส่วนสิบห้านะคะต่อมาข้อสี่ อ่าเป็น ตัวตั้งเป็นจำนวนค้าตัวบวกเป็นจำนวนค้าเหมือนเดิมนะคะอันนี้ ให้เราเปลี่ยนรูป จำนวนค้าเป็นเศษเกินนะคะทั้งตัวตั้งและตัวบวกจะได้ว่าจำนวนสองเศษสามสิบเอ็ดส่วนสี่สิบเท่ากับ เศษหนึ่งร้อยสิบเอ็ดส่วนสี่สิบนะคะ และ จำนวนหนึ่งเศษเจ็ดส่วนแปดจะเท่ากับเศษสิบห้าส่วนแปด จะได้เป็นเศษหนึ่งร้อยสิบเอ็ดส่วนสี่สิบบวก เศษสิบห้าส่วนแปดนะคะ จะสังเกตที่ตัวส่วนจะสังเกตได้ว่า เอ่อสี่สิบเป็นพหุคูณของแปดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำส่วนแปดให้เท่ากับส่วนสี่สิบก็ก็คือคูณด้วยห้าทั้งตัวเศษและตัวส่วนใช่ไหมคะเนาะ จะได้เป็น เศษสิบเอ็ดเอ้ยเศษหนึ่งร้อยสิบเอ็ดส่วนสี่สิบบวก ด้วยเศษสิบห้าส่วนแปดคูณเศษห้าส่วนห้านะคะ จะเท่ากับ เศษหนึ่งร้อยสิบเอ็ดส่วนสี่สิบบวกเศษเจ็ดสิบห้าส่วนสิบสี่เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วให้นักเรียน นำตัวเศษของสองจำนวนมาบวกกันก็จะได้เป็น เศษหนึ่งร้อยแปดสิบหกส่วนสี่สิบเท่ากับ เศษเก้าสิบสามส่วนยี่สิบเนื่องจากว่า เศษหนึ่งร้อยแปดสิบหกส่วนสี่สิบมันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำใช่ไหมคะ อันนี้มันเป็นจำนวนเลขคู่ทั้งตัวเศษและตัวส่วน จำนวนแรกที่เรานำมาหารพร้อมกันทั้งตัวเศษและตัวส่วนลงตัวก็คือสองใช่ไหมคะ อ่ะ พอนำสองมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนก็จะเท่ากับ เศษเก้าสิบสามส่วนยี่สิบนั่นเองพอเป็นเศษเกิน ให้เปลี่ยนรูปเป็นจำนวนคละใช่ไหมคะ ก็จะเท่ากับ จำนวนสี่เศษสิบสามส่วนยี่สิบนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อห้า ตัวตั้งเป็นจำนวนคละตัวบวกเป็นจำนวนคละเหมือนเดิมนะคะ ก็จะ ให้เปลี่ยนรูปจำนวนคละเป็นรูปของเศษเกินนั่นเองนะคะ จะได้ว่าเป็นเศษเอ้ยจำนวนเจ็ดเศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับเศษยี่สิบเก้าส่วนสี่ และจำนวนสามเศษสองส่วนห้าจะเท่ากับเศษสิบเจ็ดส่วนห้านะคะ อ่ะ จะได้เป็นเศษยี่สิบเก้าส่วนสี่บวกเศษสิบเจ็ดส่วนห้านะคะ ต่อมา จะสังเกตที่ตัวส่วนข้อนี้ตัวส่วนจะไม่เป็นพหุคูณนะคะ จะ เหมือนจะไม่เป็นพหุคูณก็เลยจะไม่มีความสัมพันธ์กันใช่ไหมคะ ให้นักเรียนหาวิธีที่จะทำตัวส่วนให้เท่ากันนั่นเอง ก็จะมีทั้งวิธีที่ทำตารางสูตรคูณแล้วก็ การคูณเศษส่วนนั่นเองใช่ไหมคะ ตัวนี้ครูใช้วิธีการคูณเศษส่วนนะคะ หวังว่านักเรียนคงยังจำวิธีได้ใช่ไหมคะอ่ะ เศษยี่สิบเก้าส่วนสี่ เราก็จะคูณด้วยตัวส่วนของอีกหนึ่งจำนวนคือห้าใช่ไหมคะ คูณด้วยห้าทั้งตัวเศษและตัวส่วนและเศษสิบเจ็ดส่วนห้า เราก็จะคูณด้วยตัวส่วนของอีกจำนวนคือส่วนสี่ของอีกจำนวนหนึ่งก็คือคูณด้วยเศษสี่ส่วนสี่จะได้ว่าเป็น เศษยี่สิบเก้าส่วนสี่คูณเศษห้าส่วนห้าอันนี้เป็นตัวตั้งแล้วก็บวกกับตัวบวกคือ เศษสิบเจ็ดส่วนห้า คูณเศษสี่ส่วนสี่นั่นเองนะคะ จะเท่ากับ เศษหนึ่งร้อยสี่สิบห้าส่วนยี่สิบบวกเศษหกสิบแปดส่วนยี่สิบนะคะอ่ะ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วให้นำตัวเศษมาบวกกันนะคะก็จะเท่ากับเศษสองร้อยสิบสามส่วนยี่สิบ นะคะ เป็น เป็น เศษเกินให้เปลี่ยนรูปเป็นจำนวนค้าก็จะเท่ากับจำนวนสิบเศษสิบสามส่วนยี่สิบนะคะอ่ะ ข้อหก ตัวตั้งเป็นจำนวนค้าตัวบวกเป็นจำนวนค้านะคะอันนี้ ก็ให้เปลี่ยนรูปจำนวนค้าเป็น ให้อยู่ในรูปของเศษเกิน เหมือนข้อที่ผ่านมานะคะอันนี้จำนวนสามเศษสามส่วนแปด เปลี่ยนรูปเป็นเศษเกินก็จะเท่ากับเศษยี่สิบเจ็ดส่วนแปดและ จำนวนหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหกเปลี่ยนรูปเป็นเศษเกินก็จะเท่ากับเศษเจ็ดส่วนหกนะคะจะได้เป็นเศษยี่สิบเจ็ดส่วนแปดบวกเศษเจ็ดส่วนหก อ่าให้นักเรียนสังเกตที่ตัวส่วน ส่วนแปดและส่วนหกอันนี้จะไม่เป็นภาคคูณนะคะเพราะว่า เหมือนตัวส่วนจะไม่มีความสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้น ให้นักเรียน นั่นแหละค่ะ ทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยใช้วิธีทำตารางสูตรคูณหรือการคูณตัวการคูณด้วย การคูณตัวส่วนใช่ไหมคะเนาะอันนี้ครูใช้วิธีการคูณตัวส่วนเหมือนเดิมนะคะ เศษยี่สิบส่วนแปด ให้คูณด้วยตัว ตัวส่วนของอีกหนึ่งจำนวนคือส่วนหกใช่ไหมคะคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน แล้วก็บวกกับเศษเจ็ดส่วนหก ให้คูณด้วยตัวส่วนของอีกจำนวนหนึ่งคือส่วนแปดคูณด้วยคูณทั้งเศษและส่วนใช่ไหมคะจะได้เป็นเศษยี่สิบเจ็ดส่วนแปดคูณเศษหกส่วนหกบวกเศษเจ็ดส่วนหกคูณเศษแปดส่วนแปดนะคะจะเท่ากับ เศษหนึ่งร้อยหกสิบสองบวก เอยเศษหนึ่งร้อยหกสิบสองส่วนสี่สิบแปดบวกเศษห้าสิบหกส่วนสี่สิบแปดนะคะจะเท่ากับ เศษสองร้อยสิบแปดส่วนสี่สิบแปดอันนี้อ่า มันเป็นจำนวนเลขคู่ คิดว่าน่าจะยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำใช่ไหมคะให้เรา จำนวนเลขคู่เอ่อจำนวนแรกที่จะนำมาหารพร้อมกันทั้งตัวเศษและตัวส่วนคือสองใช่ไหมคะเมื่อหารออกมาก็จะเท่ากับเป็น เศษหนึ่งร้อยเก้าส่วนยี่สิบสี่ เป็น เศษเกินให้เปลี่ยนเป็นจำนวนค้างก็จะเท่ากับจำนวนสี่เศษสิบสามส่วนยี่สิบสี่นั่นเองนะคะอ่ะ สำหรับตัวอย่างในชั่วโมงนี้ก็